ครับผมกราบ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับกระผมนายศักดิ์ชัยตันเจริญนะครับสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราเขตสามพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ขอหารือปัญหาเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่คือปัญหาช้างป่าบุกรุกในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ปัจจุบันจากการมีจำนวนช้างป่าที่มากขึ้นในขนาดที่ธรรมชาติแหล่งอาหารแหล่งธรรมตามธรรมชาติน้อยลงนะครับทำให้ช้างขาดแคลนอาหารจึงต้องออกมาหากินนอกเขตนะครับส่งผลต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชนนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในพื้นที่อำเภอสนามชัยเขตและอำเภอท่าตะเกียบนะครับที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรทำ ขออภัยนะครับ ได้เกิดปัญหาช้างป่าที่อาศัยอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์ป่า เขาอ่างฤาไนนะครับได้ออกมาลุกล้ำทำลายทรัพย์สินพืชทางเกษตรและที่อยู่อาศัยของประชาชนได้รับความเสียหายนะครับและประชาชนก็ได้มีได้รับบาดเจ็บ แม้กระทั่งถึงเสียชีวิตด้วยนะครับ ประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรนะครับได้มีการลงทุนเงินและเวลาเพื่อรอเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ปัญหาช้างที่เข้ามาตามหมู่บ้านในแต่ละอำเภอ เพื่อมากินส่งผลเสียต่อทางรายได้และสภาพจิตนะครับ ชาวบ้านที่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงในช่วงกลางคืน รีบปิดบ้านเลี่ยงการเดินทางช่วงค่ำคืนนะครับไม่จำเป็นนอกนอกจากเป็นเวลาออกหากินของช้างซึ่งตรงนี้เป็นผลกระทบถึงชาวสวนยางด้วยนะครับเพราะเป็นเวลาเดียวกันที่คน ชาวสวนยางต้องออกมากรีดยางตอนกลางคืนก็ไม่กล้าออกมาก็ต้องเสียรายได้ตรงนี้ด้วยนะครับ จึงผมตัวผมจึงขอเสนอมีการมาตราการเร่งด่วนนะครับการป้องกันหรือขนย้ายช้างป่าออกจากป่าชุมชนหรือที่ดินทำกินรวมถึงก่อสร้างสิ่งกีดขวางเพื่อป้องกันการบุกรุกตลอดแนวนะครับ หรือการเยียวยาความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นจากภัย ช้างป่าทุกกรณีด้วยความเหมาะสมและเป็นธรรมต่อครอบครัวผู้เสียนะครับเพิ่ม มาตราการควบคุมประชากรของช้างด้วยการใช้ฮอร์โมนนะครับกระผมจึงขอให้ท่านประธานนะครับได้ทำหนังสือถึงกระทรวงทรัพยากร ทรัพยากรรมธรรมชาตินะครับขออภัยนะครับ และสิ่งแวดล้อมเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม